อืม พูดอะไรไม่ออกจริง เพราะว่าเขาทำได้ออกมาดีมาก กลิ่นกิมจิโคตรเด่น สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PLOY TOGO กลับมาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆกด subscribe พลอยเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูเมนูที่พลอยจะนำมารีวิวในวันนี้กันเลย ไป และเมนูแรกนะคะที่พลอยเลือกที่จะมารีวิวในวันนี้ก็คือคลาสสิกแซนด์วิชหมูบาร์บีคิวซื้อมาในราคา สามสิบสาม บาท หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย ก่อนที่จะไปชิมด้านในเหมือนเดิมไปดูคุณค่าทางโภชนาการก่อนค่ะ พลังงาน สองร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ น้ำตาล แปด กรัม ไขมัน สิบ กรัม และโซเดียม สี่ร้อยหกสิบ มิลลิกรัม หน้าซองเขาเขียนบอกว่าขนมปังสไตล์อิตาเลียน เดี๋ยวไปดูหน้าตาข้างในนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ทาราแทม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 อุ้ยทุกคน มันเป็นอย่างนี้เว้ย ดู เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้เว้ยทุกคน เห็นไหม มันจะเป็นแบบเกลียวๆอ่ะ แล้วก็ไส้จะอยู่ตรงนี้ มาลองชิมเลยดีกว่า เราจะชิมตรงที่มันถึงไส้นะ จะสลับเอาล่างขึ้นบนเอาบนลงล่าง อืม ไส้คือแบบยังไม่ได้กลิ่นอะไรนะ เดี๋ยวลองชิมก่อน อืม คนไส้หวาน ไส้จะออกรสชาติไปทางหวาน เขาบอกว่าข้างในมันมีหมูด้วย เอาให้ดูนะ นี่เลย อืม กลิ่นไม่แรงมาก รสชาติจะออกไปทางรสบาร์บีคิว รสชาติอีกอย่างหนึ่งคือจะมีรสหวาน ตัวหมูอะเราจะแบบไม่ไม่รู้สึกเลยว่าเราได้กินหมูอะมันรู้สึกว่าเหมือนเราได้กินซอสอะไรสักอย่างที่มันผสมหมูอะเออบอกไม่ถูกขอกัดอีกทีอีกทีนะ อืม หมูอะชิ้นเล็ก ซอสดี กลิ่นไม่แรง ส่วนตัวขนมปังนุ่ม ตรงนี้นะ ถ้าพลอยเดาไม่ผิดน่าจะเป็น น่าจะเป็นแครอท อันนี้นะ รสชาติแบบอิตาเลียนเลยอะเพราะว่ามันรสชาติไม่จัดจ้าน รสชาติมันจะจืดๆ มีรสหวาน รสเค็มนิดๆ เอาเป็นว่าเมนูเนี้ย ถ้าเต็มสิบคะแนนนะพลอยให้แปด ถ้าใครอยากลองไปลองได้เลยเมนูนี้ และเมนูที่สามของเรานะคะพลอยเลือกเป็นอันนี้เลย แซนด์วิชหมูผัดกิมจิซอสเกาหลี X ซูกิชิ ซูกิชินั่นก็คือร้านซุกี้นั่นเองซื้อมาในราคาสามสิบห้าบาทหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมก่อนที่จะไปชิมด้านในไปดูคุณค่าทางโภชนาการก่อนค่ะ พลังงานหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่น้ำตาลสี่กรัมไขมันเจ็ดกรัมและโซเดียมสี่ร้อยสิบมิลลิกรัม ให้ดูหน้าซองชัดๆอีกทีนะคะเพราะว่าเขา X กันแล้วก็เขาจะทำโลโก้เป็นแบบปิ้งย่างเกาหลีด้วยตรงนี้ ไปดูด้านในกันดีกว่าพลอยให้พนักงานอุ่นมาแบบร้อนๆเลยจะบอกให้เมนูนี้เป็นเมนูที่มาใหม่ล่าสุดนะคะให้ดูด้านในก่อนด้านในจะเป็นแบบนี้ว้าว เดี๋ยวเราไปชิมเลยดีกว่า อืม กลิ่นกิมจิโคตรดี พูดอะไรไม่ออกจริงเพราะว่าเขาทำได้ออกมาดีมาก กลิ่นกิมจิโคตรเด่นพลอยคิดว่าที่เด่นสุดอะจะเป็นรสชาติของผัดกิมจิมันจะมีความเป็นกิมจิอะเด่นมากข้างในไส้จะมีผักก็จะมีผักกาดแล้วก็มีหอมหัวใหญ่แล้วก็จะมีซอสกิมจิอะราดมาพลอยไม่แน่ใจว่ามันเป็นซอสกิมจิหรือว่าเป็นซอสของร้านซูกิชินะแต่ว่าเขาทำกันมาได้แบบลงตัวมากรสชาติก็คือจะกลางๆมีความเค็มมีความหวานแล้วก็มีความเผ็ดเครื่องเทศนิดนึงเอาเป็นว่าเมนูนี้ถ้าเต็มสิบนะพลอยให้แปดคะแนนถ้าใครอยากไปชิมไปลองชิมที่เซเว่นนะคะมาใหม่ล่าสุดเลย และเมนูสุดท้ายก็คือ แซนด์วิชเค้กโอวัลตินครันชี่ซื้อมาในราคาสามสิบสองบาท หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่เลย ก่อนที่จะไปชิมด้านในเหมือนเดิมไปดูคุณค่าทางโภชนาการกันค่ะ พลังงานสามร้อยเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่น้ำตาลสามสิบเจ็ดกรัมไขมันสิบสี่กรัมและโซเดียมหนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิกรัม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตะลุยดูด้านในกันเลยดีกว่า โอ้ยทุกคนอันนี้คือราดนมแล้วก็ราดผงโอวัลตินมาแล้วนะคะนี่เลย ตอนนี้ เริ่มเยิ้มแล้วเพราะว่าปิ้งเสร็จปุ๊บก็ราดใส่ทุกอย่างลงมาเลย เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไง กลิ่นหอมมาก หุยจะบอกว่าขนมปังของเขาอะมันไม่ใช่แบบเป็นแซนด์วิชด้วยทุกคน มันเป็นขนมปังคล้ายๆเค้กอะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่เลย เห็นไหม ลองชิมไหมนะ อืม คน มันละลายในปากเลยอะ มันจะคล้ายๆขนมไข่มันก็ไม่เชิงนะ อืม เหมือนน้ำตาลที่มันละลายในน้ำเลยอะ เมนูเนี้ย รสชาติอะ คือไม่ต้องบอกอะไรมาก รสชาติไปทางโอวัลตินเลย มีความเข้มข้นของโอวัลติน เพราะว่าด้านหน้าโรยผงโอวัลติน แล้วก็นมราด ตัวขนมปังเค้ก มันจะคล้ายๆขนมไข่ก็ใช่ มันจะคล้ายๆเค้กก็ใช่ กัดไปปุ๊บอะ มันละมุนอะ แล้วมันละลายในปากอะ มันแปลก มันแยก มันสลายในปากเลยทุกคน ซึ่งเมนูเนี้ย ถ้าใครเป็นคนที่ชอบกินโอวัลตินนะ พลอยว่าต้องลองไปลองชิม เมนูเนี้ยพลอยก็ว่าโอเคนะ ผ่านสำหรับคะแนนเต็มสิบอะ เมนูเนี้ยพลอยให้แปดคะแนนนะคะ ถ้าใครอยากลองชิมนะคะ ลองไปหาชิมได้เลยที่เซเว่น ก็จบกันไปแล้วนะคะ เมนูที่พลอยนำมารีวิวในวันนี้ เพื่อนๆชอบเมนูไหนมากที่สุดคะ คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปนี้ด้วย แล้วก็สำหรับตัวพลอยอ่ะ the best สุดที่ชอบสุดพลอยก็คิดว่าน่าจะเป็น แซนด์วิชเค้กโอวัลตินนะ เพราะว่ามันมันมีรสชาติที่หนักแน่นเข้มข้น คือมันจัดหนักจัดเต็มทุกอย่างเลย มันทำให้เราได้รสชาติของหน้าโอวัลติน แล้วก็เนื้อเค้กแบบ จุกๆอ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองไปชิมนะ ก็ไปซื้อชิมได้ที่เซเว่นทุกสาขาเลย แล้วก็ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง อร่อยถูกปากไหม และอยากให้พลอยรีวิวหรือว่าทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะ บอกมาใต้คลิปนี้ได้เลย คอมเมนต์มาเยอะๆ จัดหนักมาเลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PLOY TOGO ด้วย แล้วก็มาติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าพลอยจะเอาอะไรมารีวิวอีก สำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เสียงหาย